อรุณสวัสดิ์จ้า หนุ่มๆสาวๆตื่นกันหรือยังเอ่ย มา ตื่นแล้วเราก็ต้องมาดื่มกาแฟนิดๆ อุ้ยเกงในเข้าวิน อุ้ยดิดตับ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 ตับตับตับ เราจะไปฟิตเนสกันนะคะทุกคน ก่อนจะไปออกกำลังกายเราก็ ปลุกไฟ <laughs> ปลุกตัวเองให้ตื่นนะคะ ด้วยกลิ่นกาแฟอันหอมหวน ยังไม่เข้มข้นเท่ากับเราต้องชง มันถึงจะแบบว่า หอมชื่น และรื่นอก นี่ คือบางคนเขาชงกาแฟอะ แก้ไอช้อนกาแฟไปตีแก้วดังเป้งปังเป้งปังโอ้มันน่ากินมันน่าแบบ เฮ้ยแก้วนี้ตื่นเต้นแก้วนี้แบบ เห็นไหมไม่รู้เขาชงยังไง ให้แบบว่า ไอช้อนกระทบกับแก้วดังเป้งปังเป้งปังอ่ะ มาค่ะ